บินสำรวจให้แล้วว่ามันเป็นเกาะใหญ่เลย ถามว่าทำไมรู้ ก็นั่นแหละก็บอกว่าบินดูแล้ว เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft BeemWorld Season ที่ 3 แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เราอยู่กันใน part ที่ 10 วันนี้เราจะมาสำรวจEnd City กันต่อนะฮะ หลังจาก part ที่แล้วเราได้ Elytra ไป 1อันนี่ปราสาทอยู่ตรงนี้เลย
ใครต่อเลย
เมื่อกี้เพิ่งตัดไปเฮ้เดี๋ยวเรา นั่นแหละ เราจะไปกันข้างหน้าต่อ เพราะว่าเมื่อกี้บินสำรวจดูแล้วมันเป็นแผ่นดินใหญ่เลยก็ว่าได้อ้าวบล็อกไม่มีนี่หว่า
อันนี้มาเอามาอะไรก็ได้เรามีแต่ไม้เอาไม้มาอย่างเดียว
ไปไม่ได้ มีแต่ไม้เหรอกำมีหินดิ เอาหินดีกว่า
เป็นแลนด์มาร์ค
โอ้ยเดินเบียดกันอีก
<laughs>
พิกัดเท่าไหร่
อืม
x มองไม่เห็นเลยวะเดี๋ยวขอพิกัดนั้นใหม่อีกทีนึงนะแบงค์
อืม
แบงค์ต่ออยู่
ขอพิกัดนั้นใหม่ พิกัดกลับบ้านอ่ะ
นี่
x
อืม
เผื่อมันไม่เจอนี่
เฮ้ย เออนี่แหละ
x -230 z
31อ๋อ
-1469 โอเคเฮ้ย z ไม่มีลบดิ z ลบไกลเลยดิ
แซดลบ
โอเคทำให้มันจาง
เดี๋ยว z ลบนี่ไกลเลยผิด
เฮ้ยตรงนี้เนี่ยเหมือนจะ
x
มีทางไปต่อนะ
-230
เฮ้ยลืมปักท็อตเลย
มีทางไปต่อเป็นเกาะใหญ่เลย เป็นเกาะใหญ่เลย 1469โอ
ไปยาวเลย
อ๋อ
เค
โอเค ขอให้เจอ city สักหน่อย
บินสำรวจให้แล้วตรงนั้นน่ะ บินสำรวจให้แล้วว่ามันเป็นเกาะใหญ่เลย ถามว่าทำไมรู้ ก็นั่นแหละก็บอกว่าบินดูแล้ว อยากจะถามอีก ระวัง Enderman ตบตกก็พอสอง part นี้เราหา Elytra ไม่เจอเดี๋ยวเราค่อยหากันหลังไมค์เพิ่มอีก เพราะว่ามันอาจจะดูยืดเยื้อเนาะ เดี๋ยวมันจะยาว
ไปตรงนู้นไหมตรงนู้นมีทางไปต่อ
ตรงไหนเอ่ยไปด้านไหน
อย่ายาว ค่ะ
ตรงฝั่งนี้ฝั่งนี้
กำลังวิ่งตามท็อตไป ไม่รู้อยู่ไหนกันแล้ว
วิ่งถูกท็อตเปล่า
วิ่งตามมา
ไม่ค่อยปักท็อตนะ
โอ้เจอแล้วพยายามไม่ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวไปหาเรื่อง Enderman อีก
ตรงนี้มีหลุมนะ <laughs> อย่าโดดนะ
ตรงเนี้
โอ้
ยบินมาดูแล้ว มันเป็นเกาะใหญ่เลยสองเกาะต่อกัน
อ๋อ
ก็โอกาสในการหาเราก็จะเยอะขึ้น เพราะว่ามันเป็นแผ่นดินใหญ่ป่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ อาจจะเจอ อาจจะนะ
โอ้
อาจจะไม่ได้บอกว่าต้องเจออย่างเงี้ย
จดไว้ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นเจอ End Gateway เดี๋ยวเราตรงนู้นมี
โอเคได้
End Gateway ตรงนู้นอะ
เฮ้ย ถ้ามี End Gateway แสดงว่ามีอันนั้นใกล้ๆเฮ้ยระวังร่วงนะ
ตรงนู้น
มันจะตื่นเต้นระวังร่วงนะข้างล่างเป็นเหว
ไปไหมไปไหม
ปลาขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้าปะไป
รอด
อุ้ย
<laughs> ระวังตกนะ
ลืม <laughs> โทษโทษ
เกือบ
ไม่ได้กินยา slow ครั้งใช่มี
มี End Gateway เหรอ save พิกัดไปดิ
End Gateway
ไหน
เราได้ไม่ต้อง
Gateway
นะ
กลับไปพิกัดเดิม
ใหม่เลย
อ๋อ ดีแล้วดีแล้ว
อืม
เฮ้ยด้านขวามีเกาะ เกาะนู้นไปดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะฝั่งนู้นนะ ด้านขวา
เอ้ยมันมีอีกเกาะหนึ่งอะ
เอ๊ะ ถ้ามี End Gateway ปกติมันควรจะมีไอ้นี่อยู่ใกล้ๆนะ
โห เยอะเลยนะ
หรือว่า End City เมื่อกี้ที่เราเจอ
น่าจะเป็นของ Entity เดิมอะ
ใช่
ไม่
ไม่แน่นะ ไม่แน่
นี่ไง End Gateway
ปักไว้ก่อน
ทำไอ้สัญลักษณ์ไม่ก็จดพิกัดไว้
เผื่อเรามาเจอหลง ทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเรามาแล้ว -900 กับ Z -1360 เจออะไรไหมนี่ บินอีกปะหรือว่าไง
อืม
เออไม่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพัง
เอ้ย End Gateway ตรงนู้นมีอีก
ฝุ่นติดจอ
ไอ้ตรงนู้นมี
เป็นเลย
End Gateway ตรงเนี้ยแผ่นดินใหญ่เลย
แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกสงสัยวะ
เออ
ขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะสงสัย
เป็นโพไม่ถึง
ไปเลยไปเลยไปเลยถ้าเจอ
สงสัย
แป๊บนึง
ก็เดี๋ยวเรา
ไม่อยาก
3 2
ไปฝั่งอีกข้างๆหนึ่งก่อนมันจะมีอีก
เป็นเกาะใหญ่ก็จริงแต่ว่า มันมีเกาะต่ออีก โอ้ มาก่อน
หึ
มาก่อนเป็นเกาะใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันมีเกาะแยกย่อยไปอีกเยอะมากอุ้ยชน
เอาแล้วจะไปไงเนี่ยต้องต่อแล้วใช่ไหม
ตรง ใช่ต้องต่อมาต้องต่อต้องตรงมาต้องตรงมา
ไปขวา ไปขวาเลยไหมขวาเนี่ย
ตรงมาก่อนมี
เออตรงนี้มันใกล้ดีตรงนี้มันใกล้ดีตรงนี้มันใกล้ดี
gateway อยู่
เออไป
มาขวาก่อนก็ได้ไปขวาก่อนแล้วก็มันจะมีเกาะต่อมา
ไม่ต่อแล้วนะ
ปลาไม่ถึงหรอกปลาไงก็ร่วง
ใช่ร่วง
ร่วงอยู่แล้ว
ร่วงแน่นอน
ต้องมี snow falling <laughs> slow snow snow
เฮ้ย slow falling ไม่ใช่ snow
ใช่
พี่กัดเท่าไหร่เนี่ยพันลบ1,300นะ
คน
เรามาแกนลบ
ให้คนต่อกิน snow falling slow ไม่งั้นเดี๋ยวตาย
น่ะเรากินไป
slow falling slow slow
แล้วจะเลย
ต่อไปเลยไป
ฝากทอไปให้แล้วนะเดี๋ยวไปดูต่อว่ามีอะไรไหมเนี่ย
ใครตี Enderman
หาเรื่อง Enderman อยู่แป๊บนึง
มันเป็นเกาะยิบย่อยแล้วอ่ะเอ้ยมีเกาะใหญ่
นี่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  <laughs>
ปีกใกล้พังแล้วนี่หว่าขึ้นปีกเดี๋ยวแก่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยใช้เพลิน
ใช้เพลินไม่ได้ก็ร่วงลงโลกสิ
ใช้เพลิน
เอ้าเจอ gateway อีกที่หนึ่งที่ไหนไม่รู้
เอาสรุปว่าตรงนี้เนี่ย
เจอ gateway ที่ใหม่ เจอ gateway หลายที่มาก
ตรงนี้น่าจะมีอยู่ใกล้ๆแหละ
เนี่ยเจอ gateway ที่หนึ่งเป็นแผ่นดินใหญ่ด้วย
ไม่มีบล็อกแล้ว
มี gateway อยู่พิกัด
แต่ไม้อะ
x -1637 z
ปาไปเลย
อยู่
894
ปิงด้วยนะประเด็นโอเค
z 800อ่ะ
ช่วยด้วย
gateway มันเยอะจังเลยนะ <laughs> น่าจะมี
นั่นสินะ
อีกอะน่าจะมีใกล้ๆเนี่ยแถวๆเนี้ยน่าจะประมาณ2ที่ติดอะ
เดี๋ยวบินกลับไปก่อน
ตอนนี้อยู่อีกเกาะหนึ่งละ
เปลืองพัวเนี่ยอยู่เท่าไหร่พิกัด
อยู่เกาะที่ต่อมาน่ะ
ไอ ตอนนี้บินต้องดูว่าปีกมันใกล้พังยัง อ๋อเจอแล้วเจอแล้วกำลังบินมาบนหัวขอ landing ลงแป๊บนึง
อะไรไง
landing
เมียว
โอ
ด้านขวาตรงนู้น้ไปมาตรงด้านขวาโอ้ยตรงด้านขวาตรงนู้นเฉียงไปอ่ะมันจะเป็น
โป้
End Gateway ที่ใหม่
อ๋อ
เก็บก่อน
ก็มีแต่ต่อทางกับต่อทางเลือกอะไร
ไปตรงนี้ตรงนี้ต่อใกล้กว่าตรงนี้ต่อใกล้กว่า
ซ้ายไหม เฮ้ยนี่ใกล้กว่าอ้อม
เราต้องอ้อมใช่ไหม
นึกว่าไฟดับ
เดี๋ยวก็พังหรอก
นึกว่าไฟดับอ๋อพัดลมมันปิด
ถ้าพังนี่คือ mending อ่ะ
จบเลยนะ
ใช้คืนเขาเอ๊ะ
เฮ้ยพังซ่อมได้ไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้ามันพังมันซ่อมได้อยู่เพราะว่ามันไม่หายไง
ซ่อม ใช่
อ๋อมันใช้อะนะ
เฮ้ยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เกาะใหญ่เกาะใหญ่สีส้มแล้ว <laughs> แต่เขียวเฮ้ยเจออีกใช่เจอมาเจอ
เจออะไร
มีเรือปะ
มามีเรือไหมเหรอมีแบบเล็กกว่าเดิมเมื่อกี้อันใหญ่สุดใช่ปะ
ใช่
มาพิกัด x -17 เอ้ย1479 z
ดูเขาบินสิ
1915เดี๋ยวพิมพ์ให้
ดูเขาบินสิ <laughs> เขาบินไปแบบ
ดูเขาบิน
เออ
ไกลมากเลย
โคตรโกงอะ
ไปอย่าง 14ไม่ถือว่าโกงหรอกเพราะว่า
<laughs> ดูพิกัดให้หน่อย
มีคนเขาแบบให้ของมานะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเขานะ
แล้วเขาก็ยึดไปเลยโดยนะ
งั้น
อุ้ยเซิร์ฟ lag
อีกอันนึงเราก็ <laughs> ขอโดนะ
ขอโด
ไม่
<laughs>
<laughs> ไม่
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
แล้วก็บินไปอ้าวนั่นไงเจอเหมือนเจออะไรนะ
แล้วก็เก็บปีก
ตรงไหนอะ
นู้นตรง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 นู้น
เจอปีกที่สอง อันนี้คือ อันนี้ปีกที่ใกล้พังขอนะเดี๋ยวเอาไปซ่อมเอง
อืม
เพราะเป็นคนใช้ไงเฮ้ยอะไรโอ้ fire protect เฮ้ยเอาไปดีกว่าเผื่อมีคนจะใช้โอ้เกาะกันระเบิด mending ด้วยได้เลยนะ
น้องเขียว
ใครชอบน้องเขียว
เดี๋ยวสูงไปไหม
ลอยตูด
อิว
ใช
น้องเขียว
่ ลงโลกไปแล้วอะ
อะไรลงโลกไปแล้ว
เกือบ
ไม่ Ender Pearl ลงโลก
อ๋อเกือบ
Ender Pearl ลงโลก
แต่ถ้าโดนไอ้นี่ก็จบไปนะอิเล
ปาแล้วมันไปลงโลก
ถ้าโดนขอบๆเนี่ยแปะลง
ท่า
ตายบล็อกเลยตาย
นิกมีนั่นอีกปะนิกมีไอ ตัว ชื่ออะไรนะ
อะไร
ไอ
Shulker Box
ไม่ใช่
Shulker Shell
เฮ้ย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 
พุมีพุอีกไหม
ผู้หรอผู้มี64
หรือว่าหมดแล้ว เฮ้ยลิงมาจากไหนวะ
เอา 64มา2 stack อะแต่ว่าเอากลับนั่นเลยเพราะมันมีเยอะอยู่
โอ้โอ้ลอยลอย
เดี๋ยวดาว
อย่า อย่านะ อย่า คือจริงๆเราทำ challenge ก็ได้นะเราทำ advancement ก็ได้นะตรงเนี้ย ว่าเราลอยขึ้นสูงแล้วเราจะได้ advancement
ใช่สูงมาก
จริงๆมันได้แหละเฮ้ยที่นี่มันก็ใหญ่อยู่นะ เรือสำรวจแล้วนะไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะเรือสำรวจแล้ว
โอเคงั้นเราไปเอา shulker box
เดี๋ยว เอาปีกไปให้ อยู่ไหนกันนะ
ขอปีก
อยู่ในนี่แหละ
อยู่ไหน
ด้วยปีก
อ๋อเจอแล้ว
เอาปีกให้เขาเลย
เฮ้ยมันไม่ลอย
ปึ๊บ
นี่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 
ปึ๊บ ปึ๊บ
แต่พุเดี๋ยว
แยกคนละทางเลยอันนี้เดี๋ยวขอ
พุพอปะ ไปแยกกันเอาไม่ใช่ คุณนะคำนี้
<laughs>
แบงค์ชอบถ้าเราอยากได้เยอะแล้วก็นั่นแหละอุ้ยอุ้ยเกือบล่วง เกือบไปแล้วไหม่ล่ะ เกือบไปแล้วไหม่ล่ะ
เพราะงั้นเราต้องหาเยอะๆ
เออ
ทำ advancement ดิ
โอ้ยลอยอีกแล้ว
ทำ advancement ที่มันสูงอะไรนะ
ใช่ทำ advancement บินไม่เราบินยาวเลยเราบินยาวเลยเผื่อเจอ
มันสูงอะไร 100 กว่าบล็อกปะ
Elytra เราก็ไปให้คนอื่น
ได้ shulker shell มา3อันแล้ว มีที่ไหนอีกไหมอะ ระหว่างนี้ คิดว่าใกล้ๆนี้น่าจะมีอีกที่หนึ่งอันนี้นิกขึ้นไปสำรวจเลยใช่ไหม
เปิดมา
มีอะไรมั่งของ
เปิดมา
จัดมาขึ้นไป อุ้ยสถานะกำลังจะหมด
เอาแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยไว้ตรงนี้ก่อน แวบ
โอ้ยมันบินนะ
แวบ แวบ
โคตรเกลียดเลย
ไม่รู้ปา Ender Pearl เข้าไปตรงกลาง ปัว
แกมันบินอ่ะ
อ้าวติด
ตรงนี้มันอะไรเนี่ยมีคนมายังไงตรงนี้มีกล่องนะดูจากท่าทีแล้ว
มีกล่อง
เอ้า
กล่องวะ
มันไม่มีกล่อง
อ้าว
อ๋อ
เอา
เออใช่มันไม่มีกล่อง
มี หรือไม่มี
ไม่มี
เหรออันนี้ยังไม่มีคนมาไงแต่บางทีมันไม่
เอา
generate ที่ใหม่เหรอเก็บข้างบนให้หมดก่อนดิ
ยังไม่หมดเลยใจ
รู้สึกก็เปลือง shulker shell มันก็มีตั้งเยอะนะตัวพวกเนี้ย
ด้านบนเนี่ยหมดแล้วนะตรงนี้เนี่ย
หมดแล้วเหรอขึ้นไปยังตรงเนี้ย
ใช่มันสุดแล้ว
ไม่มีอะไรใช่ปะลงมา
อืม
ยังมีผมมีทางแยกเยอะแยะเลย
ทางไหนวะข้างบนนี้ไปยัง
วาร์ปหนีอ่ะทางแยก
บนนี้ไปยัง
ก็จะไปแล้วมั้งไม่รู้นะ
ยัง
อุ้ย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 
ยังไม่รู้ อันนี้ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องขึ้นไป เอ้าทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะ
โอเคงั้นเราไป งั้นเราลงไปเลยละกันนะเหมือนจะหมดแล้วนะโอ๊ยตรงนี้ยังไม่เหลืออยู่
แตก
มันมาไงเนี่ย
โอเค
ไปที่อื่นกัน
โอ้โหเพียบเลย
โอ้ยจะตายติดสถานะนี่อีกแล้ว ไอ้สกายอะไรนะสถานะสกายอะไรสักอย่าง
โอ้ยบินอีกแล้ว
ใส่ชุดเกราะก่อนจะพังชุดเกราะจะพังเพราะไอ้ตัวนี้แหละ
โคตรเจ็บ
ไอ้เกาะเรายังโอเคอยู่
โอ้บินขึ้น
เอ้ยแต่ที่จริงเรามีโล่แล้วก็ใช้โล่ได้นะ
ผมไม่มีไง
อ้าวแล้วทำไมไม่คราฟมา
เออดีจริง เออ
แต่ว่าโล่เนี่ย
โอ้ย
คราฟมาไม่ได้ใช้เลย
ครับพูดเพราะจังเลย
คราฟมาไม่ใช่ครับ
ครับมา
<laughs> ครับ
ไม่เล่นเล่น
เล่น
เล่นลิ้น
เล่นลิ้นน่าว่า
เฮ้ยเก็บเอ็น
เยอะเยอะชิบ
ร้อยไปเล่นไหม จริงมันทำได้นะจริงๆมันสร้างเองก็ได้ แค่เอา blaze rod กับ อะไรนะใช้อะไรนะนิก
โอ้ยบิน
เป็นหลอดกับไอเอ็นบิทปะ
ใช้ ไอ้ chorus fruit ป่ะ
อย่า
หรือเอ็นบิต
ไม่รู้น่าจะประมาณเนี้ยแถวๆนี้
โอ้ยบินอีกแล้ว
ไปลงข้างล่างเลย
โคตรเกลียด
เฮ้ย ทำที่ฟาร์มไอ้นี่ก่อน ไม่มี Ender Pearl ใช้แล้ว
ฟาร์มอะไร
อันนี้ยังเพียบเลย
ไว้กันก่อน
เอาด้านบนอะ
part 2แล้วก็เจออีกจุดงั้นเราก็หาอีก part หนึ่งอันนี้ ไปเดี๋ยวหาเรื่อง
ไม่แล้ว
Enderman นิดหน่อย
ถ้าเราหาเจออีกอันหนึ่งแล้วก็หายาวเลยเพราะว่าเราบินได้แล้ว
อู้ ไดมอนด์
ใครมี mending เนี่ยในกล่อง Ender Chest ก็
อ้าว ทำไมแบงค์เพิ่งได้ achievement นั้นวะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งอัปเกรดเหรอ
เริ่มเกมมาได้ชุดเพชรเลย
ใครให้อ่ะเดี๋ยวให้รู้นะ
แน็กให้เฉยแน็กให้
โอ้โห
รู้สึกว่าน่าจะอยู่ในกล่องนะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> เพชร
เฮ้ยข้างหลังมีสองมี shulker shell อ่ะนิกไปเก็บให้หน่อยตรงนู้นน่ะเก็บมาเก็บมา
ตรงไหนนะ
ไม่เดี๋ยวไปเก็บเองดีกว่าเดี๋ยวไปเก็บเองดีกว่า
อ๋อเจอแล้วไม่ต้อง
เห็นแล้วปะ
เป็นอันเดียว
เอออันเดียวเอามาเมื่อกี้เผลอฟันแล้ว
อย่าเพิ่งเตรอด้วย
ไอไปยิงแล้วมันร่วงไง
เดี๋ยวลงแล้วเหรอ
ขโมย
เอ้ายังไม่หมดอีกเหรอลงแล้วลงแล้วอยู่ข้างล่างกำลังปั๊ม
เพียบเลยเนี่ย
Ender Pearl อยู่
อ๋อยังไม่หมดเหรอ
shulker นะ
เออมีทางแยกอีกด้วยผม
มาเร็ว
รอยแบงก์ก่อน
โหไอ
แบงค์
เมื่อกี้มาจากทางไหนอะ
เรียกซะไอ
เมื่อกี้น่าจะมาจากอีกฝั่งหนึ่งปะเพราะว่าตรงนี้มีเรือ
ทางนู้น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 
ฝั่ง
เรามาจากทางนู้น
เรามาจากฝั่งนู้นงั้นเราไปอีกฝั่งนี้
ใช่เรามาจากฝั่งนู้น ตรงไปอีก
เขาไม่รอ
ปีกใกล้พังแล้วนี่
แบงค์
นะฮะ
เร็วๆน้องรัก
3 2 นิกมีพูป่ะ
ไม่มี เกาะผู้เก็บกล่องมาแล้วอ่ะ
อ่ะ อ้าว อ๋อเก็บคอรัสที่มันเป็น
โอ้โห ลงมาอย่างนี้เลยเหรอ
ดอกไอ้นี่หน่อย
มาแล้ว
ไป
เก็บเก็บเนี่ยเก็บมันนี้ก่อน
ตรงไหน
เก็บเอาไปปลูกเนี่ยไอ้ขาวๆอันนี้
ทำกล่องแป๊บนึง
เรามองหน้าเองตอนไหน
บินไปดูก่อน ระวังตายนะ
ไปตรงนู้น
มีอาหารป่ะนี่ rabbit stew
โอ้โหเราเป็นสตรี
พอ
ได้เพชรมา7 เม็ดเนี่ย
ของแพงด้วยนะ
เราได้มา5 เมตรนะในไอเนี้ยเอ้ยแล้วอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนู้นแล้วคือบินไม่รอกันเลย
ไปดูให้ก่อนไปดูให้ก่อน
อ๋อ
ไปเช็คก่อนไปเสี่ยงตายก่อน เกาะใหญ่
เพราะมีแค่2 อันเองตอนนี้
อ้าวพี่บีมหาย
เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อน
แล้วใช่บีมหาย
นี่มารอเกาะใหญ่ข้างหน้า มารอเกาะใหญ่ข้างหน้าแล้วอยู่พิกัดx -1,700 อ่ะ
เอ้ยเจอ End Gateway เจอ End Gateway ตรงนู้น
มาก่อนนี้มาก่อนนี้
นั่นไงนั่นเห็นแล้วตรงนี้มี End Gateway นะโอเค
เดี๋ยว
ก๊อปไอพิกัดไว้แล้วเราจะต้องต่อไปใช่ไหม
ลงมาดิ
ปิ้ว
ลงโลกอะ
แปะ
ถ้าเราลงโลกนี่ฝากไปเก็บของด้วยนะ
โอ้จะเก็บเลยเหรอ
เดี๋ยว ไม่ต้องหรอกเกรงใจ
เก็บได้เหรอมันมาแล้วไปมองหน้ามันตอน
โยนให้แล้วนี่บินไปดูหน่อย
เวอร์เลยดิปีกหาย
ว่าเกาะไหนเพราะว่ามัน มีเกาะใหญ่ข้างหน้า2เกาะเห็นปะ
แป๊บนึงดูก่อน
ไปเช็คให้หน่อยเฮ้ยเจอตรงมาเลย
โอเค
อ้าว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 
อ้าวตรง
เจ
อ้าวอ้าว
อมาตรงไหม
อ้าวเจอเฉยเจอเฉย
ไม่ใช่ที่เดิมที่ใหม่ มีเรือไหม ไม่มี
สวย
ไม่มีเรือ
อันแน่
ไม่มีเรือ
ฉบับ แบบเร่งรีบปิ้ว
ไม่มีเรือตรงมาเลย
ถึงเธอเอ้ยถึงเฉย
เดี๋ยว เอาชนไม่มี
ไม่มีเรือนี่คือหายอีกที่นะ
เรือ
ใช่ไม่มีเรือนี่คือหาอีก จนกว่าจะได้อะ
<laughs> อัดไป 22นาทีแล้ว
มารออยู่นะ เดี๋ยวเคลียร์ทางเข้าก่อน
อัดไป22นาทีแล้ว
เฮ้ยมีอีกที่หนึ่งแหมอ้าวจะเป็นที่เล็กนี่หว่าจบแล้ว
อุ้ย
ไม่มีเรือใช่ไหม
มันชั้นเดียวเองอะ
<laughs>
โอ้โห
<laughs> อันเล็กสุดเลยอะ
โอ้โหเล็กมาก
ไม่มีอะไรเลย
โหพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนายช่วยก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้
ขึ้นไป
ขอลง
เยอะ
แล้ว
ที่ใหม่ก่อน
เกิน
ระวังตาย
ขอสำรวจที่ใหม่ก่อนมีนิดเดียวเอง
เยอะเกินดูดิดูดิ
โอ้โห
มองด้านบนเนี่ยโคตรเยอะเลย
ทำไม
ที่ใหม่นี่มีหน่อยเดียวเอง ส่งพิกัดให้ด้วยไอ้ตรงที่สำรวจอยู่อะ
โอเค
เอา
ขอพิกัดด้วยเดี๋ยวกลับไป
เดี๋ยวอุดน้ำด้วยนะ ก็ไต่น้ำอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหมันอยู่ด้านบนนู้นเราจะไปเอาไงทีนี้
เฮ้ย เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย พิกัดคนละเอียด
<laughs>
ไม่คือเราก๊อปพิกัดไง
โอ้ย
ก็ใช่ ธงนี่เอาปะธงไม่ต้องใช่ก็ได้ใช่ปะธงม่วงๆเนี่ย
เฮ้ยมันต่อขึ้นไปได้เลยโอ้โห
มันจำเป็นปะ
โผล่มาเจอเลย
เอ๊ะ
เอาหาย
โอ้อยู่บนหัวเลยนี่หว่า เคดีอ้าว ไม่ต้องต่อขึ้นนะ จริงๆสมทบทุน ได้ shulker shell มา10ชิ้นแล้วก็จะได้กล่อง shulker box อีก
ห้าอัน
5อันใช่ ตรงนี้สำรวจแล้วเอาเป็นว่าตรงนี้เคลียร์ไอ้ที่ที่บอกว่าเจอที่ใหม่ไม่ต้องมา
อืม
คือตรงนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ shulker อย่างเดียวกล่องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย หน้าทิ่ม
บินยังไงวะเนี่ยให้ไปชนขอพิกัดหน่อย
อืม ให้ไปเมื่อกี้ไง
อ๋อ 1,800 ลบ 1,800ใช่ป่ะลบ 1,800โอ้โหตรงนี้เกาะใหญ่เลยนี่หว่าอันนี้อยู่
อุ้ยจะแบบ
อ้าว
เฮ้ยเจออีกที่หนึ่ง
หาย โอ้เจอ
เออเก่งจังวะ
สามอันติด
ไม่ใช่นี่หว่า ไม่เห็นมีเรือเลย เรืออยู่ไหนเรือไปไหน
เหลือไปไหน
เรือไปไหน ไม่เห็นมีเรือเลย เอาอีกแล้ว
มี shulker ก็ดีแล้ว
ไม่
เออมาเดี๋ยวมาที่ใหม่เดี๋ยวให้พิกัด
โอ้โหเพียบ
1,700 ลบ 85เอ้ยมันที่เดิมไม่ใช่เหรอวะ
อืม
ก็ไปด้านในเดี๋ยวนี้เผื่อ
2,900 นี่มันที่เดิมนี่หว่าไม่นี่มันที่เดิมโถ อ่ะลงไปข้างล่างลงไปดิ
อืม
ลงไปคนเดียวนะ
ไม่มัน
ข้างหน้าตรงว่ามีแต่ว่าสำรวจแล้ว
มัน ติด
ทำเป็นแบบนิ่งๆไว้ เพราะตรงนั้นเจอแล้วด้านขวาอ๋อแสดงว่าบินมาผิดทิศ
โอ้
กรรม
กลับไปนะหรือว่าไงหรือจะตามมาเองเกิดเวอยู่ตั้ง-2,500
เดี๋ยวเรา
โอเค
ไปหา
เดี๋ยวระหว่างนี้เรากลับกันก่อนดีกว่า เอ้ยมาเอาปีกคืนด้วยแบงค์เอาไม่ต้องนี่หว่าแบงค์ได้ไอ้นี่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อมันกลับมามันจะกลับมาที่นี่มันจะกลับมาที่นี่ก่อนไอ้
เตียง
ที่ที่เราเกิดตอนแรกอะ โดนทิ้ง
ใช่เดี๋ยวเราตัดจบไปเลยแล้วกัน